สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปที่2แล้วนะคะ เกี่ยวกับ factor เปลี่ยนหน่วย ถ้าใครยังไม่ดู part แรกเนี่ยไปดู part แรกก่อนนะ จะได้เข้าใจ part แรกเนี่ยจะอธิบายที่มาที่ไปนะคะ แล้วก็จะมีตัวอย่างการเปลี่ยนหน่วย แต่จะเป็นหน่วยแค่หน่วยเดียวอย่างเช่น เปลี่ยนจากกรัมเป็นกิโลกรัมอย่างนี้ เปลี่ยนจากลูกบาศก์เซนเป็นลูกบาศก์เมตร แต่ part นี้เนี่ยเห็นไหมว่าตัวหน่วยเนี่ยเขาจะเป็น2หน่วยแบบนี้นะคะ เป็นกรัมต่อลูกบาศก์เซน เปลี่ยนเป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร วิธีการก็เหมือนเดิม เราจะเริ่มจากการเปรียบเทียบหน่วย เวลาเราเปรียบเทียบเนี่ยหน่วย อันนี้เป็นหน่วยกรัมใช่ไหม เราก็เป็นหน่วยของน้ำหนักนะ เราก็ต้องมาเปรียบเทียบกับกิโลกรัมนะคะ ขั้นตอนแรก กิโลกรัมเป็นหน่วยใหญ่ เราก็เขียน 1 กิโลกรัมนะคะ 1 กิโลกรัมเนี่ย จะเท่ากับ 1,000 กรัม เวลาเราเขียน factor เนี่ย เราก็จะสามารถเขียน ได้แบบนี้นะคะ ก็คือ 1 กิโลกรัม ส่วนด้วย 1,000 กรัม เท่ากับ 1,000 กรัม ส่วนด้วย 1 กิโลกรัม อันนี้เป็น factor แรกนะคะ จากนั้นเราก็มาเปรียบเทียบกันอีกก็คือลูกบาศก์เซนกับลูกบาศก์เมตร หน่วยไหนใหญ่คะ ลูกบาศก์เมตรใช่ไหม เราก็เขียน 1 ลูกบาศก์เมตรนะคะ จะเท่ากับ 10 กำลัง 6 10 กำลัง 6 เนี่ยก็คือมี0อยู่ 6 ตัวนะคะ เขียนแบบนี้ก็ได้ ลูกบาศก์เซนติเมตร หรือใครเนี่ยจะเขียนเป็น 10 กำลัง 6 แบบนี้ก็ได้นะ แต่ว่าแล้วแต่คนถนัดเนาะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบในการตัดศูนย์นะคะ ก็เลยจะทิ้งไว้อย่างนี้เลย เราก็มาเขียนเป็น factor ค่ะ factor ของเรา เริ่มเหมือนเดิมแหละ ก็เขียนได้เป็น 1 ลูกบาศก์เมตร เท่ากับส่วนด้วยนะคะ แบบนี้ เนาะ 10 กำลัง 6 ก็คือมี0อยู่ 6 ตัว ต่อส่วนด้วย 1 ลูกบาศก์เมตร เขียนแบบนี้เสร็จปุ๊บ เวลาเราจะเปลี่ยนหน่วยเนี่ย ช้าๆนะทุกคน เริ่มจากเราก็เอาสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อน หน่วยเดิมนะคะ 10 กรัม ต่อเนี่ยก็คือส่วนด้วยนี่แหละ ลูกบาศก์เซนติเมตร นี่ความจริงแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่มีแบบนี้แสดงว่า 1 กรัม 10 กรัมเนี่ยก็คือ 1 ลูกบาศก์เซน แต่พอเขาเป็นเลข 1 เนี่ย เราไม่ค่อยนิยมเขียนเท่าไหร่นะคะ แบบนี้เนาะ เปลี่ยนเส้นตรงนี้กลายเป็นเส้นตรงนี้ จากนั้นเราก็เลือกก่อนเลยค่ะ ว่าเราอ่ะอยากเปลี่ยนอะไรก่อน อยากเปลี่ยนกรัมเป็นกิโลกรัมก่อน หรือว่าอยากเปลี่ยนลูกบาศก์เซนเป็นลูกบาศก์เมตรก่อน ถ้าเราจะเปลี่ยนกรัมก่อนเราก็มาดู factor ตรงที่เป็นกรัมตรงนี้นะคะ ครูก็จะใช้เหมือนเดิมอ่ะ คูณเข้าไปเนาะตอนนี้เนี่ยจะเปลี่ยนกรัมก่อนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวกรัมอยู่ข้างบนใช่ไหม เราก็มาเลือกตัว factor ที่กรัมอยู่ข้างล่าง อยู่ตรงข้ามกัน เขาจะได้ตัดกันได้นะคะ ก็เป็น 1 กิโลกรัม ส่วนด้วย 1,000 กรัม อย่างนี้ ทีนี้จะไฮไลท์ไว้ให้นะคะ ไฮไลท์สีเหลืองเนาะ กรัมกับกรัม เห็นไหม เขาก็จะสามารถตัดกันได้ จากนั้นนะคะ ตอนนี้เราก็จะเหลือหน่วยกิโลละ เพราะว่ากรัมกรัมกับกรัมเนี่ย เขาตัดกันไปละเรียบร้อยตรงนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนลูกบาศก์เซนเป็นลูกบาศก์เมตร เห็นไหม เปลี่ยนลูกบาศก์เซนเป็นลูกบาศก์เมตรนะ เราก็มาเลือก ตอนนี้ลูกบาศก์เซนอยู่ข้างล่าง เราจะตัดลูกบาศก์เซน เราก็ต้องเลือกคูณ factor ที่ลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยอยู่ด้านบน ก็คืออันนี้นะคะ เราก็เอามาคูณเลย คูณปกตินั่นแหละ คูณเข้าไปเลยค่ะ คูณกับ อย่างนี้นะคะ หน่วยใส่หน่วยไปด้วย แล้วก็ส่วนด้วย 1 ลูกบาศก์เมตร ทีนี้เห็นไหมว่า ตรงนี้ลูกบาศก์เซน อันนี้ก็ลูกบาศก์เซน เขาก็จะสามารถตัดกันได้ นี่ หน่วยที่เหลือตอนนี้ก็คือเหลือกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แบบนี้ จากนั้นตัวเลขเนี่ย เราก็จะเอาตัวเลขเนี่ยมาตัดกันนะคะ เริ่มตัดตัวเลขเลย ดูใกล้ๆนะ ตอนนี้มีศูนย์อยู่ด้านล่าง 3 ตัว เราก็เลือกตัดไปเลยค่ะ 1 2 3 เรียบร้อย เราก็จะเหลือตัวเลขก็คือ 10 คูณกับ 1,000 มีศูนย์แบบนี้คูณกันง่ายๆได้เลยนะคะ มีศูนย์อยู่ 4 ตัว ก็เป็น 10,000 แล้วหน่วยล่ะ หน่วยก็เหลือกิโลกรัม ส่วนด้วยลูกบาศก์เมตร เสร็จแล้ว 1 ข้อ นี่คือคำตอบ วิธีการเขาอะเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่เราอะก็เลือก factor มาให้เหมาะสมแค่นั้นเอง เหมือนทำ2ข้อในข้อเดียว เหมือนเอา2ข้อมารวมกันในข้อเดียว ไปต่อกันที่ข้อที่ 8 เลยค่ะ 5 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เป็นกี่กรัมต่อลูกบาศก์เซน เมื่อกี้เปลี่ยนหน่วยเล็กเป็นหน่วยใหญ่นะ แต่ตอนนี้เนี่ยจะเปลี่ยนหน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วยเล็กนะคะ เราก็เริ่มเลยเหมือนเมื่อกี้แหละนะ ช้าๆ ตอนแรกมา เริ่มจากการเปลี่ยนหน่วยมวลก่อน ก็เขียนเหมือนเดิมนะคะ 1 กิโลกรัม เท่ากับ 1,000 กรัม แบบนี้ 1,000 กรัมเนี่ย ข้อนี้เนี่ย 1,000 ก็คือ 10 กำลัง 3 กรัม เดี๋ยวจะได้สอนตัดหน่วยที่มันเป็นตัวเลขนะคะ ต่อไปเราก็จะเอามาเขียนเป็น factor เนาะ factor เนี่ยก็เป็น 1 กิโลกรัม ต่อ ตอนนี้ 1,000 อ่ะ ครูเปลี่ยนเป็น 10 กำลัง 3 นะ 10 กำลัง 3 กรัม เท่ากับ 10 กำลัง 3 กรัม ต่อ 1 กิโลกรัม อันนี้เขาเรียกว่าเลขฐาน 10 ใช่ไหมลูก จากนั้นนะคะ อีกอันนึงเราก็เขียนเหมือนเดิมเนาะ ก็คือ 1 กิโล ขอโทษ เราก็จะมาเปลี่ยนตรงนี้ หน่วย เขาเรียกว่าหน่วยปริมาตรนะคะ ลูกบาศก์เซนเนี่ย ลูกบาศก์เซน ลูกบาศก์เมตรเนี่ยเป็นปริมาตรนะ ก็เขียนเลยค่ะ 1 ลูกบาศก์เมตรเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะ เมื่อกี้บอก 10 กำลัง 6 ลูกบาศก์เซนติเมตร แบบนี้นะ เราก็จะเอามาเขียนเป็น factor แฟกเตอร์ของเราก็จะได้เป็น 1 ลูกบาศก์เมตร ส่วนด้วย 10 กำลัง 6 ลูกบาศก์เซนติเมตร และก็เท่ากับ 10 กำลัง 6 ลูกบาศก์เซนติเมตร ส่วนด้วย 1 ลูกบาศก์เมตรนะคะ แบบนี้ จากนั้นเราก็ทำเหมือนเดิม เอาสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อนก็คือ 5 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ เราก็เขียนเลยก็คือ 5 กิโลกรัม 5 กิโลกรัม คำว่าต่อเนี่ยก็คือส่วนลูกบาศก์เมตรเนาะ อย่างที่บอกถ้าไม่มีตัวเลขเนี่ย ความจริงมันคือเลข1ทีนี้เราก็เลือกเลยค่ะ เราจะเปลี่ยนมวลก่อนหรือเราจะเปลี่ยนปริมาตรก่อน ก็จะเลือกเปลี่ยนมวลก่อนละกัน เราจะเปลี่ยนจากกิโล กิโลต้องอยู่ข้างล่างใช่ไหม แล้วก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นกรัม กรัมต้องอยู่ด้านบนนะ เราก็เลือกอันนี้ นี่ ก็คูณไปเลยค่ะ คูณ 10 กำลัง 3 กรัม ส่วนด้วย 1 กิโลกรัม จากนั้นเห็นไหม กิโลกับกิโลเขาก็จะตัดกันไปเลย ตอนนี้เป็นหน่วยกรัมกับลูกบาศก์เมตร ทีนี้ลูกบาศก์เมตรเราก็ไม่ได้อยากได้ เราอยากได้เป็นลูกบาศก์เซนติเมตร เราก็ต้องเลือกยังไงนะ เราก็ต้องเลือกตัวที่คูณกับ ต้องเลือกคูณตัวที่ลูกบาศก์เมตรอยู่ด้านบน ลูกบาศก์เซนอยู่ด้านล่างใช่ไหม ก็คือตัวนี้นะคะ คูณ 1 ลูกบาศก์เมตร ส่วนด้วย 10 กำลัง 6 ลูกบาศก์เซนติเมตร เห็นไหมว่าตอนนี้ลูกบาศก์เมตรกับลูกบาศก์เมตรนี่มีแล้วมีตัวที่จะมาตัดกันแล้วนะคะ เขาก็จะสามารถตัดกันได้เลย แล้วหน่วยที่เหลือก็จะมีเหลือหน่วยกรัม ส่วนด้วยลูกบาศก์เซน ทีนี้เรามาจัดการตัวเลขกันค่ะ ครูจะจัดการตัวเลขนี้ก่อน เขาเรียกว่าเลขฐาน 10 ตอนนี้เราสามารถแยกออกมาเขียนแบบนี้ได้ ให้ลงมาอีกบรรทัดหนึ่งนะ ตอนนี้มันจะเหลือแค่ตัวเลขแล้วใช่ไหม อย่างนี้นะ เอาเลข 5 มา คูณกับ 10 กำลัง 3 กรัม ส่วนด้วย 10 กำลัง 6 ลูกบาศก์เซน ถ้าเลขฐาน 10 เขาหารกันอยู่ แสดงว่าเอาเลขชี้กำลังมาลบกัน ถูกต้องไหมลูก ทีนี้เอา 6 ขึ้นไป ลบ 3 มันก็จะได้ติดลบ 6 ก็จะเป็น 5 คูณ 10 นะ ตะกี้จำได้ไหม 3 อยู่ข้างบน เอา 6 มันหารอยู่ แสดงว่าเลขชี้กำลังเขาต้องลบ 3 ลบ 6 ก็จะเหลือลบ 3 ลบ 3 หน่วยที่เหลืออยู่ก็คือกรัมส่วนด้วยลูกบาศก์เซนติเมตร ก็เขียนเป็นกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ได้แล้ว 2 ข้อ ข้อนี้เนี่ยก็คือเปลี่ยนจากการเขียนเลขศูนย์เยอะๆ ให้มันอยู่ในรูปของเลขฐาน 10 แล้วเวลาเป็นเลขฐาน 10 เนี่ย อย่างข้อนี้นะ เปรียบเทียบกันเนาะ อย่างข้อนี้เห็นไหม จะใช้วิธีการตัดศูนย์ เอาศูนย์ตัดออกไป แต่ข้อนี้ใช้วิธีการก็คือเอาเลขเนี่ย เอาเลขฐาน 10 แบบเนี้ย เอามาลบกัน เพราะว่ามันจะดูง่ายกว่า มันดูประหยัดเวลากว่า แล้วถ้าสมมติว่าเขาให้เขียนเป็นทศนิยมล่ะคะ หนูจะตอบยังไงนะคะ ก็ 10 กำลัง 3 แปลว่าทศนิยมเนี่ย กี่ตำแหน่ง 3 ตำแหน่งใช่ไหม เราก็เขียนออกมาได้ก็คือ 0 จุดไปก่อน ทศนิยม 3 ตำแหน่ง ตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่งที่ 2 และตำแหน่งที่ 3 ต้องเป็นเลข 5 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ แบบนี้ ข้อต่อไปค่ะ เป็นหน่วยระหว่างความยาวกับเวลา 50 เมตร เป็นกี่ 50 เมตรต่อวินาที เป็นกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ทีนี้เราก็เหมือนเดิมนะคะ ก็มาเขียน factor เปลี่ยนหน่วยก่อน ดูหน่วยเวลาก่อนนะคะ ดูหน่วยเวลา ดูหน่วยความยาวก่อนแล้วกัน เมตรกับกิโลเมตร อะไรใหญ่ กิโลเมตรใหญ่ใช่ไหม 1 กิโลเมตรนะคะ เท่ากับกี่เมตร 1,000 เมตร จากนั้นนะคะเราก็เอามาเขียนเป็น เราจะใช้เป็นเลขฐาน 10 แล้วกันเนาะ เห็นไหม ถ้าจำคลิปแรกที่เป็นคำอุปสรรคได้เนี่ย กิโลอ่ะ ก็คือ 10 กำลัง 3 ถูกต้องไหม เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็สามารถเขียนออกเป็น 10 กำลัง 3 เมตรแบบนี้ได้ เราก็จะมาเขียนเป็น factor นะคะ factor ของเราก็คือ 1 กิโลเมตร ส่วนด้วย 10 กำลัง 3 เมตร เท่ากับ 10 กำลัง 3 เมตร ส่วนด้วย 1 กิโลเมตร ทีนี้มาดูหน่วยเวลากันบ้างนะคะ หน่วยเวลาเนี่ย จากวินาทีเป็นชั่วโมง จากวินาทีเป็นชั่วโมงเลยได้ไหม มันก็ต้องผ่านนาทีก่อนใช่ไหม ผ่านนาทีก่อนก็คือ 1 วินาที ต้องใช้หน่วยใหญ่ 1 ชั่วโมงนะคะ จะเท่ากับ 60 นาที ใช่ไหม 60 นาที เอามาเขียน factor ข้างล่างเลยละกัน มา เริ่มก่อน เราจะต้องเปลี่ยนจากวินาทีเนี่ย วินาทีก่อนนะ ให้เป็น เปลี่ยนจากวินาทีให้เป็นนาทีก่อน แล้วเปลี่ยนจากนาทีเนี่ยให้เป็นชั่วโมงอีกที เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้นะใจเย็นๆ ค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆเปลี่ยน ก็เริ่มจากเขียนความสัมพันธ์เลยก็คือ 1 ชั่วโมง จะเท่ากับ 60 นาที เราก็สามารถเขียนเป็น factor ได้อย่างนี้ 1 ชั่วโมง ส่วนด้วย 60 นาที และ 60 นาทีเนี่ย เป็น 1 ชั่วโมง ส่วนด้วย 1 ชั่วโมงนะคะ อีกอันหนึ่งที่เป็นหน่วยของเวลาก็คือ เปลี่ยนจากนาทีเป็นวินาที 1 นาที เท่ากับ 60 วินาทีนะคะ เราก็เอามาเขียนเป็น factor ได้ก็คือ 1 นาที ส่วนด้วย 60 วินาที เท่ากับ 60 วินาที ส่วนด้วย 1 นาที มาเริ่มเลย เราก็เริ่มจากการเอาโจทย์เนี่ยมาเขียน 50 เมตรต่อวินาที 50 เมตร 50 เมตรนะ ต่อวินาที วินาทีอยู่ด้านล่าง จำไว้เสมอถ้าไม่มีเลขแปลว่ามันเป็น 1 แล้วตัวส่วนเป็น 1 เราไม่นิยมเขียนนะคะ ก็จากนั้นเนี่ยเราจะเปลี่ยนหน่วยเวลาก่อนละกันนะ เปลี่ยนหน่วยเวลา เลือกจะเปลี่ยนหน่วยเวลาก่อน หน่วยเวลา วินาที ตอนแรกเราก็ต้องเปลี่ยนวินาทีให้เป็นนาทีก่อนใช่ไหม วินาทีตอนนี้วินาทีอยู่ด้านล่าง เราก็ต้องเลือกคูณกับตัวที่วินาทีอยู่ข้างบนแล้วก็นาทีอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ ก็คือ factor นี้ เราก็เอามาคูณเลยค่ะ 60 วินาที ส่วนด้วย 1 นาที จากนั้นเนี่ยถามว่าหน่วยตอนนี้หน่วยวินาทีเห็นไหม หน่วยวินาทีนะ ถามว่าหน่วยวินาทีตัดกันไปแล้ว มันก็จะเหลือหน่วยเมตรต่อนาที ถามว่าหน่วยนาทีเนี่ยเราต้องการไหม เราไม่ได้ต้องการ เราต้องการหน่วยเป็นชั่วโมง เพราะฉะนั้นก็ต้องคูณไปนะคะ คูณเปลี่ยนนาทีเนี่ยให้เป็นชั่วโมง ตอนนี้นาทีอยู่ข้างล่าง เรามาดู factor ของเวลา เราก็ต้องเลือกตัวที่นาทีอยู่ด้านบน แล้วก็ตัวชั่วโมงอยู่ด้านล่างแบบนี้ ก็คือ factor ไหนคะ factor นี้ factor นี้นะ ก็ดึงมาเขียนเลย 60 ส่วนด้วย 1 นาทีขอโทษ 1 ชั่วโมง เห็นไหม ตอนนี้นาทีกับนาทีเขาก็จะสามารถตัดกันได้ต่อไป เวลาตัดกันในเขียนขีดแบบนี้ก็ได้ เขียนให้รู้ว่าเขาตัดกัน อันเนี้ยครูเขียนแบบขีดคนละแนวเพื่ออะไร อ๋อ อันเนี้ยวินาทีตัดวินาทีนะ เสร็จแล้วอันเนี้ยนาทีตัดนาทีนะ เนาะ เนี่ยเราก็เหลือหน่วยเป็นเมตรต่อชั่วโมงแล้ว ถามว่าหน่วยเมตรอะเราต้องการไหม ไม่ได้ต้องการ เราต้องการหน่วยเป็นกิโลเมตร เราก็ค่อยๆมานะคะ มาดูซิตอนเนี้ยเมตรอยู่ด้านบน เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราก็ต้องคูณตัวที่เมตรอยู่ด้านล่าง กิโลเมตรอยู่ด้านบน ถูกต้องปะอันไหนเมตรอยู่ด้านล่างก็คือ factor นี้นะคะ factor นี้ ก็เอามาเขียนเลย 1 กิโลเมตรนะ ส่วนด้วย 1,000 เมตร เห็นไหมว่าตอนนี้เนี่ย หน่วยเมตรกับหน่วยเมตร เขาก็จะสามารถตัดกันได้แล้วนะคะ หน่วยเมตรกับหน่วยเมตรเนาะ ตัดกันได้ ตัดเลย จากนั้นเนี่ย ตัวที่เหลือนะคะ เราก็จะเอามาคูณกัน นี่เป็น 10 กำลัง 3 เนาะ มาค่ะ เริ่มคูณ อย่างที่เคยบอก ถ้าเจอศูนย์ด้านบนเนี่ย มีศูนย์อยู่ 3 ตัวใช่ไหม มีศูนย์อยู่ 3 ตัว เราก็จะจัดการเลขศูนย์ก่อน ขอย้ายมาอีก 1 บรรทัดนะคะ มีศูนย์ตรงนี้อยู่ 3 ตัว เอาศูนย์มาเขียนก่อน จากนั้น 5 คูณ 6 5 6 เท่ากับ 30 30 นะ 30 ใช่ไหม 30 คูณกับ 6 ก็เป็น 180 ก็เอามาเขียนตรงนี้ต่อ นี่ ด้านล่างเป็น 10 กำลัง 3 10 กำลัง 3 ก็คือ 1,000 นี่แหละเนาะ ตอนนี้เจอศูนย์ละ ตัดศูนย์ตัดศูนย์ ก็เหลือ 180 ตะกี้ลืมเอาหน่วยมานะคะ ด้านบนเหลือหน่วย กิโลเมตร ด้านล่างก็คือหน่วยชั่วโมง ก็จะเป็น 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผ่านไป 9 ข้อแล้วนะคะ จาก part 1 ตรงนี้เนี่ย ตอนแรกทุกคนแบบตรงนี้ทำไมครูเขียน 10 กำลัง 3 แล้วตรงนี้กลายเป็น 1,000 ที่จริงอะตอนนั้นเนี่ย ตรงนี้มันมีศูนย์อยู่ 3 ตัวใช่ไหม ศูนย์อยู่ 3 ตัวเราจะเขียน 10 กำลัง 3 รอไว้ก็ได้นะ อันนี้อีกวิธีหนึ่งเนาะ เผื่อ 10 กำลัง 3 เรานับศูนย์ได้ 3 ตัว ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ครูเคยบอกว่าศูนย์ 3 ตัวคือ 10 กำลัง 3 ใช่ 10 กำลัง 3 จากนั้นเนี่ย เราก็เอาอะไรนะ 5คูณ6คูณ6อีกทีก็ได้ 180 แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ส่วนด้วยข้างล่างก็คือ 10กำลัง3ที่เราหลงเหลืออยู่ เราก็จะตัดกันตรงนี้ก็ได้เลย นี่ ตรงนี้ก็เป็นกิโลเมตร ส่วนด้วยชั่วโมง คำตอบก็เหมือนกันนะคะ 180 กิโลเมตร ต่อชั่วโมง แล้วแต่มันแล้วแต่วิธีว่าชอบเขียนศูนย์เยอะๆ แล้วเอาศูนย์มาตัดกันให้เห็นเห็น หรือชอบเขียนเลขศูนย์ให้อยู่ในรูปของเลขฐาน10 แล้วค่อยเอาเลขฐาน10มาบวกมาลบกัน แล้วแต่ชอบได้เลยนะคะ มาถึงข้อที่ 10 ค่ะ จะจบคลิปนี้แล้วนะคะ จะจบ part ของ factor เปลี่ยนหน่วยแล้ว อันนี้เนี่ยเป็นหน่วยของเขาเรียกว่าความดันนะ มิลลิเมตรประหลอดกับ ATM ATM กับมิลลิเมตรประหลอดอะไรใหญ่ ATM นะคะ 1 ATM จะเท่ากับ 760 มิลลิเมตรนะ ประหลอด mmHg อ่านว่ามิลลิเมตรประหลอดนะคะลูก เราก็จะมาเขียนเป็น factor ได้เลย factor ก็คือ 1 ATM ส่วนด้วย 760 mmHg หรือมิลลิเมตรประหลอดนะคะลูก จะเท่ากับ 760 มิลลิเมตรประหลอด ส่วนด้วย 1 ATM อย่างนี้ จากนั้นนะคะ พอเราได้ factor เปลี่ยนหน่วยมาเสร็จปุ๊บ เราก็เอามาเขียนเลยค่ะ 280 มิลลิเมตรประหลอด 2,280 มิลลิเมตรประหลอด นี่ ตัวนี้อยู่ เราก็ต้องเลือกตัวที่เป็นมิลลิเมตรประหลอดอยู่ด้านล่างใช่ไหม แล้วก็ตัว ATM อยู่ด้านบน ก็คืออันนี้นะคะ ก็คูณเข้าไป ส่วนด้วย 760 มิลลิเมตรประหลอด แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ตัดหน่วยได้เลยนะคะ มิลลิเมตรประหลอด แล้วก็เอาตัวเลขมาหารกัน พอหารกันเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะได้คำตอบก็คือ 3 ATM จบแล้วนะคะสำหรับการเรียนแฟกเตอร์เปลี่ยนหน่วย หากใครมีข้อสงสัยนะคะ ก็คือเม้นไว้ใต้คลิปได้เลยนะ แล้วเราก็จะมาอธิบายหรือใครอยากได้ตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ อยากให้เราทำคลิปเพิ่มเนี่ย ก็อย่าลืมกด like กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วย อยากได้คลิปแบบไหนเนี่ยมาเม้นแบบบอกเราได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ ขอบคุณค่ะ